สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกรกฎ ประจำครึ่งปีหลังของปี 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2567 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคนราศีกรกฎแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของชาวกรกฎนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยความขยันความตั้งใจ แล้วต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดสักหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นคุณจะมีงานเข้ามาค่อนข้างมากนะครับแล้วล้วนแต่เป็นงานสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎจะมัวแต่รอรอรอและรอไม่ได้ครับมันจะทำให้คุณเสียโอกาสไป แต่ในขณะเดียวกันการคิดการตัดสินใจของคุณนั้นจะต้องอยู่บนหลักของเหตุและผลเป็นสำคัญที่สุดนะครับอย่าตัดสินใจโดยไม่ได้อยู่บนหลักการบนเหตุบนผลนะครับ ถ้าคุณทำอะไรต้องตัดสินใจเกี่ยวกับกฎระเบียบนะครับอ่านกฎหมายอ่านระเบียบดีๆแล้วจึงตัดสินใจนะครับในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังความขัดแย้งทางความคิดกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับยิ่งคุณใช้ ยึดมั่นถือมั่นเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เมื่อไหร่จะเกิดปัญหานะครับแต่ถ้าคุณนิ่งได้ใจเย็นได้สักนิดหนึ่งแล้วใช้เหตุใช้ผลใช้กฎใช้ระเบียบ ใช้เหตุผลในการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันก่อนและตัดสินใจ มันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและผลงานของคุณจะโดดเด่นขึ้นมาได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองก็เช่นเดียวกันนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่าปกตินะครับในการคิดในการตัดสินใจจะต้องระมัดระวังในการคิดการตัดสินใจถ้าไม่อยู่บนหลักการของเหตุผลนั้นจะทำให้เกิดปัญหาครับมีปัญหาการกระทบกระทั่งกับหุ้นส่วน กับบริวารได้แต่ถ้าคุณใช้เหตุผลใช้กฎใช้ระเบียบเข้ามาเป็นตัวยืน แล้วทำธุรกิจด้วยความถูกต้องโปร่งใสเป็นหลักสำคัญสร้างเครือข่ายใหม่ๆเอาไว้ด้วยโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนั้นโอกาสที่จะโดดเด่นในธุรกิจมีสูงทีเดียวครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับในเดือนนี้คุณอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาแล้วถ้าคุณใจร้อนวู่วามจะเกิดปัญหาเกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้น นักเรียนนักศึกษาต้องใจเย็นเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้อ่อนน้อมถ่อมตนให้มากและจะดีกับคุณเองนะครับสำหรับชาวกรกฎชาวปูที่ตกงานอยู่ที่ต้องการงานทำคนที่จะทำธุรกิจคุณสามารถลงทุนได้เลยนะครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลด้วยนะครับอย่าลงทุนมากเกินไปโดยไม่มีเหตุผลนะเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายได้สำหรับ คนที่จะไปสมัครงานหางานประจำทำคุณมีโอกาสสูงครับที่จะได้รับการอนุมัติเข้าทำงานแต่คุณก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อมไว้ก่อนนะครับบางคนถูกเรียกสัมภาษณ์ทันทีที่สมัครงานพอสัมภาษณ์เสร็จบางคนนั้นได้งานทำเลยครับบางคนได้งานไม่ตรงกับที่ตัวเองสมัครไม่ตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณแต่ไม่ต้องตกใจครับถ้าคุณไปปรับตัวเองไปพัฒนาตัวเองพยายามเรียนรู้คุณจะทำได้ดีด้วยนะครับต่อไปเป็นการเงินสำหรับเรื่องการเงินนั้นถ้าพูดถึงรายรับก่อน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณมีรายรับเข้ามาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ รายรับจากทั้งจากงานหลักจากงานเสริมบางคนที่ถูกหยิบยืมเงินไปมีโอกาสได้เงินคืนมาด้วยนะครับคนที่จะไปติดต่อสถาบันการเงินเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆให้พร้อมนะครับ แล้วไปติดต่อคุณมีโอกาสได้รับการอนุมัติ แต่รายจ่ายของคุณก็ไม่น้อยนะครับในครึ่งปีหลังนี้มีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมากคุณต้องบริหารจัดการดีๆครับต้องรู้จักรัดเข็มขัดในบางช่วงบางเวลาไว้บ้างนะครับอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปครับจะผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับแล้วในเดือนนี้ครึ่งปีหลังนี้ถ้ามีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณอย่างไรเสียคุณนะครับจะต้องระมัดระวังต้องคิดให้รอบคอบนะครับถ้าจะให้ยืมโอกาสที่จะได้เงินคืนมานั้นค่อนข้างน้อยนะครับหรืออาจจะได้เงินคืนแต่ช้านะครับอันนี้ต้องนำเรียนเลย ต่อไปมาดูกันต่อเรื่องความรักบ้างมาเริ่มต้นที่คนโสดเลยนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับดูเหมือนตัวคุณเองนะครับที่ ยังไม่ลงตัว บางคนนั้นไปชอบเขาแต่เขาไม่ชอบคุณบางคนนั้นคุณมีเวลาให้เขาน้อยถึงแม้เขาพยายามเข้ามาแต่มันก็ไม่ลงตัวครับไม่สามารถจะยกระดับความสัมพันธ์ได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ถ้าจะแนะนำผมแนะนำว่าคุณควรจะใจเย็นๆใช้เวลาในการพัฒนา เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการเงินจะดีที่สุดนะครับเพราะบางคนนั้นไปทุ่มกับความรักมากและเหนื่อยล้านะครับทำให้ตัวเองมีปัญหาอุปสรรคเพิ่มขึ้นเสียเปล่าๆนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับดูเหมือนคุณกับคนรักอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องขึ้นมายิ่งถ้าคุณใจร้อนวู่วามด้วยปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันใช้เหตุใช้ผลในการคิดในการพูดนะครับการยึดมั่นถือมั่นการเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นั้นไม่ดีครับรังแต่จะเกิดปัญหา สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีคู่มีเจ้าของอยู่ ในครึ่งปีหลังนี้นะครับบางครอบครัวนั้นมีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานและสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่ก็มีบางครอบครัวนะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับคุณก็ต้องรู้จักสงบปากสงบคำพยายามดูแลเอาใจคนรักเอาไว้หากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะหากิจกรรมเช่นการออกกำลังกายร่วมกันการชวนกันไปเที่ยวไปหาอาหารอร่อยรับประทานมันก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนในครอบครัวนั้นดีมากยิ่งขึ้น สำหรับสุขภาพนะครับชาวกรกฎคุณต้องดูแลสุขภาพและที่ต้องเตือนเอาไว้ก็คือใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทนะครับระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้ให้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ยังมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ